ความดีที่ท่านทำลงไว้ เสด็จพ่อพอรู้แล้ว พอรู้แล้วจะไม่ต้องพูดพอจะพูดเอง เอ้ยชาวบ้านชาวเมืองก็จะเห็นไม่ได้นะลูกเจ้าน่ะมีศักดิ์เป็นผู้ใหญ่ แต่นายมณีคนนี้ก็พอชอบใจเหมือนกัน เออพอชอบใจเหมือนกันพอพอใจเหมือนกันเนี่ยพอนี้ก็ถือซะว่าแก่แล้วเออ ลูกฟังไหมท่านลูกฟัง เออธรรมะอามาตย์ขอเดชะตามนายมณีไปด้วย ไปถึงไหนพบแม่แล้วหรือยังอย่างไร ก็ขอให้บันทึก ข้อความขอให้บันทึก ประวัติของนายมณีเอาไว้ทุกระยะ ในที่สุดเมื่อได้ช่วยแม่เสร็จแล้วตอนที่จะไปให้ยักษ์กินน่ะขอให้ท่านนำนายมณีมาทางเมืองนี้ เราจะยกขโยงกันไปเลย ไปช่วยเหลือนายมณีเมื่อตอนที่ยักษ์มันจะกิน เป็นพระคุณอย่างสูงพระยาค่ะแต่ข้าพระบาทนี้ต้องไปให้พบยักษ์เสียก่อนใครจะช่วยเท่าไหร่นั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ ปฏิเสธและไม่ได้ ห้ามปรามฮะแต่ข้าพเจ้าต้องไปให้ถึงเขาเสียก่อน ให้เขากินเสียก่อนเรื่องที่พระมหาราชาจะช่วยเหลือนั้นข้าพเจ้าจะ ไม่ห้ามปรามและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูงในเรื่องข้าพเจ้าที่จะปฏิบัติ ตามสัญญานั้นข้าพเจ้าจะต้องปฏิบัติดีมากอันนี้เรื่องของเรา เราจะใช้กำลังทหารเข้าไปโจมจับยักษ์ร้าย หาว่ามันฆ่าคน เหมาะทีเดียว เป็นพระคุณอย่างสูงพระยาค่ะ ถ้ารอชีวิตพี่มณีกลับมาทางนี้นะ พี่มณีมาอยู่นี้นะพระยาค่ะ อืม กูไม่อาย กูไม่อายเฮ้ยยาย นั่งไม่นิ่ง ปล่อยว่ากรองตองต้องการนัก ยิ่งรู้สึกนึกรัก ตูนัวสนักนะ เขาตามกูก็ตาม นี่ด้วยความสัจจะแต่ถ้าว่าพี่มานี่ มีเข้าใจว่ากรองซองนองนาง อยู่ในร่างชาลาภาพ แล้วแม่ ว่ากรองทองนองนางนี่อยู่ในร่างชาลาภาพ ในมานี้พี่ไม่ทราบ ก็สงสัย ราชานางนี้กำลังจะปลื้มใจ แน่พระไทยแล้วกราบเท้าเจ้าบุรี เอ่ออามาตย์ต้องตามสะกดรอยไปนะ บันทึกข้อความไว้ทุกระยะ ในประวัติของนายมณีที่ออกจากราชอาณาจักรไปครั้งนี้ แล้วก็เมื่อ เสร็จพบแม่แล้วให้นำแม่นายมณีมา แล้วก็ให้มาทางนี้แล้วเราจะยกทหารไปช่วยเหลือนะและจะได้รับแม่นายมณีเอาไว้ในเมืองของเรา แม่เขาชื่อ มาลีพี่ค่ะชื่อมาลีตาบอดนะพี่ค่ะอยู่บ้านประจันตคามได้ อ่าอ่าท่านรีบไปแล้วก็ทำตามราชรับสั่งอย่าให้คลาดเคลื่อน ขอเดชะพระราชยาไม่พ้นการจะกราบลาไปจัดการตามราชรับสั่ง ย่าอยู่กันยังที่นี้เหรอไม่อยู่กะ จะเดินติดตามนายมานีเป็นอะไรกันกับนายมานีนะลูกหลานกัน พยายามตามดูมาเนี่ย เรื่องนี้พอรู้ดีพอนะรู้แล้ว ปีมานีมากอดตอง ลูกมองนวลเออรู้แล้วรู้แล้ว ตั้งก้อนใส่ก้อนกว่า ก้าวมากอดเดี๋ยวสวมสอดกอดประกองตู้เก่ากองแซ่ว่ารู้แล้ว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  น่าสงสารทำพิมพ์เจ้านิ่มนวล ยิ่งเรารวนร้อนระสมเมื่อกรมบูรากำลังฤทธิ์ผิดหลักมันนักน่วง ห่อมากวงในมานี่ วันนี้นักนะ ในมานี่ ก็รีบแปลกสว่าจากวังมารู้สึกว่าเบาบายคลายหัวใจเมื่อพ้นทุกข์คุกกาม นุย ความสดชื่น ไม่บักแรงบายเลย เมื่อได้คืนชีวามาดังปลาใสไม่บักแรงไม่บักแรง นี่ทำความดีต้องได้ดีทำดีได้ดีว่างได้ดีอยู่ในห้องมืด แหม แล้วห้องมืดอะไรเดี๋ยวมาไม่เห็นอะไรจ้ะ แรงกันก็ไม่เห็น มืดก็คือแต่แรงไม่เห็นแต่นี้ มันจานจริงนุ แล้วยายใจได้มาด้วยดีใจ ถึงอย่างไรล้านมานียายา ทางผู้มีคุณาอย่าไว้ยันเลย จริงไม่จริงอ่ะพี่นุ่ยนุ้ยอ้าว ไปเรียกกูพี่อ่ะ คนหลง เพราะนั้นแล้วคนแก่แหลมหลง แม่เฒ่ากูเอาข้าวเทใส่หัวทุกวันเพราะปะเนี่ย ข้าวอะไร ข้าวฐานะ พอลุงมันถึงหุงข้าวตั้งไว้แล้วก็หัวข้าวมากินหญ้านั่นได้ลงไปเถอะ เทใส่หลังหัวก็ตามมาใจ ปลามาอยู่บ้าน แล้วหัวว่าปลาเออ คนแก่หลงนี่ ยกมือไหว้หัวมาเช้าแล้วความทุกข์ความเจริญนะ ทำบุญกันตัวนำกันตามตรงตามใจกูแล้ว ก้าวเตะใส่หัวหัวแล้วไม่ได้แล้วตอนนั้น แล้วหัวว่าพระแล้วไม่ก็ได้ แม่ยายนี่มาช่วยผมผมดีใจฮะ เพราะว่าคนมาช่วยยายแล้วยายจึงได้ช่วยคนอื่นเพราะคนอื่นช่วยยายแล้ว ยายจะต้องสนองใครช่วยยายนะมีคนช่วยยาย เก่งยายเนี่ยไม่ใช่หลงนี่ มันไม่หลงไอ้เดี๋ยวผมว่าพี่ใจ แกพูดเล่นนี่เล่นปนันบ้าป่ะ ไม่บ้าพี่นุ่นเออเพราะฉันอ่อนว่า นี่แหละ เออเอาได้ไม่เบื่อไม่ไม่เบื่อไม่เบื่อถ้าว่าตัวอ่อนว่า ตัวจะกล่าวทิพเลือดนายเออ ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงกล่าวทิพ จ้ะ เข้าแล้วก็ไม่เท่ากูต้องมาเลิกกัน เออจริงชอบคนแล้วไปไหนไปกันลูกนี่พอเราดำเดินทางแกก็เดินกันยามก็ไปแล้วหลายคนไม่ได้แล้ว เมื่อเรานี่เที่ยวไม่ใช่ว่าเที่ยว ได้ไม่ใช่ลาไปแล้วเที่ยวทำให้เพื่อนเพื่อนนะ นี่มาแล้วเขาร่างอ่ะเออเขาร่างอ่ะในยวงมือนะอ่าเขาปล่อยอ่ะ เขาปล่อยทีนี้เขาให้รับราชการหนูบางนี้ไม่เอาอ่ะมีตามแม่มันเนี่ยพบแล้วไปอยากกินปากเดียวด้วย เวลานี้ทางเจ้าหน้าที่ของเมือง เมืองนี้ก็จัดการ เมืองศรีวิไลนี่บันทึกมาเรื่องก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่ตามไปพอตามไปถึงกันก็บันทึกข้อความ บันทึกไว้ทุกระยะ ทำดีทำชั่วไปไหนพบแม่แล้วรักษาแม่เสร็จก็มาทางนี้เรานั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมไปนี่ ควบคุมไปนี่เพราะเขา ยินดีดอกไอ้นี่ไม่ใช่ก็ลงตัวไรไม่ไม่มีอะไรนะไม่ต้องตกใจพระเจ้าแผ่นดินรับสั่ง ให้คอยบันทึกประวัติของนายมณี ตั้งแต่ออกจากเมืองไปทุกระยะ ให้ทำประวัติให้ถูกต้อง เพราะนายมณีคนนี้นะเป็นคนสำคัญซะแล้ว กลายเป็นคนสำคัญกลายเป็นคนสำคัญ ลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินได้รอดชีวิตเพราะนายมณี แล้วนายมณีนี้ได้มาจับต้องลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินเข้า ทำให้เกิด ความรักขึ้นในระหว่างคว้าหญิงดวงเดือนเนี่ย แม่คว้าหญิงดวงเดือนไม่เคยจะรักใคร อ๋อครับครับครับเออมารักนายมณีเข้านี่แต่นายมณีถ้าหากคนอื่นนะถ้าหากคนอื่นน่ะคนที่มีความโลภอ่ะ ตกลงซะแล้ว คนจะไงอยู่ในวังเนี่ยครับ ลักษณะของนายมณีก็เฮ้ยไม่ใช่ลูกคนชั่วเนี่ยไม่พอ ไม่จริงคนไม่พอไม่มี ไม่จริงไม่จริงแกจะโกหกเลย นี่ก็อยากจะรู้ว่าพ่อแกเป็นอะไรเนี่ย ถ้าว่ายั่งก็เป็นคนน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนนั่นคนน่ะแต่ฐานะอย่างไรฐานะเป็นชาย ไม่ใช่ ไม่ไม่เรื่องผู้เราคนนี้ ถ้ายิ่งเลยต้องเป็นพ่อกัน คงเป็นคนชั้นดีเออท้องว่าชั้นดีแต่ว่า ชั้นไม่ดีก็ ไม่ความหมายทางผู้ใต้ก็แม่กันแล้วว่าพนันแล้วจริงไม่จริงครับ ยังกันนึกว่าพนันเหมือนกันแต่ว่าชาวบ้านประจันตังข้ามไม่เคยรู้จักพ่อเองอยู่ไกลชิดก็ไม่รู้จัก เออ แล้วเขาไม่บอกแล้วพ่อก็ชื่ออะไรอ่ะ แม่แกบอกว่า เมื่อเกิดแกนตาบอด บอดเมื่อเกิดอ่ะ เออไอ้โรคล้มโรคอะไรพวกนี้นะยารักษาไม่ถึงเพราะไม่เบี้ยนี่คนจนนะจนยนไม่ดันจริง จนเลยคราวนี้หมายความว่า พ่อของแกตั้งแกใหญ่ขึ้นมาก็มาเน้นแล้วถ้าแม่แกแล้วแม่ก็มาบอกอืม เราจะได้บันทึก เรื่องของอะไรมานี่เราต้องเอาแนบเนียนกันเลยครับผมแนบเนียนกันเลย นี่ไปบ้านไปจันทคามไปบ้านไปจันทคามอ่ะข้ออย่างจะเป็นตัวไม่มีสวัสดีครับ จานบ้ายเตียงเรา ดีมเขาได้นายมันก็อย่าสู้มานะคุณเขา พอดีนายก็มาเหมือนกัน <laughs> พอขาค้างก็ไม่รอกัน ก็ยั่งก็ไม่ให้หรอก เมื่อก็พอดีได้มานี่ก็พากายพร้อมด้วยยายกรองทองที่ซองกัน คิดจะในในจิต ที่นางคิดอยู่มันไหนสู้อดสู้ อย่าเธอก็ไม่รู้ลักตาน ถ้าจะนำไปนิเวศแค่สิ่งการ กลัวเจ้าบ้านเจ้าเมืองจะรู้เรื่องดี ว่าตูนกระหม่อมจอมใจ น้องไม่มา มาเนี่ย ว่าตูนกระหม่อมจอมใจน้องไม่มาสุสวัสดิ์รักใครไม่ไหนนี่ ไปไหนไปด้วยจนหมดมวยชีวิตจะตั้งใจในมานี้ เราจะกล่าวย้อนไปถึงเมืองกระจายฟ้า แล้วจะกล่าวกล่าวมาถึงท้าวทิบดี มา จะกล่าวกล่าวมาถึงท้าวทิบดีกับสารวานีแม่นา เสด็จ สถิตนางบัลลังก์รจนา อำมาตย์มาทูลกล่าว แล้วถามอย่างไม่เข้าใจ ขอรับทราบแต่ความละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไม่ใช่ข่าวเวลานี้ นางสุมาลีชาวบ้านประจันตคาม ตาบอดทะยะค่ะ แล้วก็เที่ยวเดินร้องไห้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสงเคราะห์ ในสถานใกล้กับบ้านประจันตคามซึ่งทางกรม ได้วางสายงานไปตั้งสำนักงานลงแห่งหนึ่งเป็นสถานประชาสงเคราะห์ช่วยเหลือคนยากจน เข็นใจห่อยเพลียเสียตา นางมานางมาลีคนนี้ได้เดินร้องมาจากบ้านประจันตคาม เรียกลูกชายชื่อมนัส คนพี่นั้นชื่อมณี แต่นางนี่ตาบอดเสียตั้งแต่ลูกยังแดงแดงนี่ตามประวัติที่นางได้เล่าละเอียด และทางเจ้าหน้าที่ได้บันทึก เ, เรื่องราวของนางเอาไว้ ที่นี้เมื่อมาอยู่ในสถานประชาสงเคราะห์นางไม่กินข้าว นางนอนไม่หลับ ทางประชาสงเคราะห์ก็เกรงว่า ผู้มีอำนาจเหนือเจ้านายฝ่ายผู้ใหญ่ จะลงโทษ เอาเจ้านายฝ่ายผู้น้อยหาว่า ทำงานสะเพร่า ไม่เอาใจใส่กับคนตาบอดคนนั้นนะ ก็เลยไปแขกไปแกกินข้าวและปลอบให้นอน ให้นุ่งห่มสบายมีผ้าเสื้อมากมาย ตามที่ทรงพระราชทานโปรดปรานพระราชทานธรรม พระองค์รับสั่ง ให้ บริการ ยายบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยายไม่กินเองยายไม่นอนเองยายไม่นุ่งห่มเอง เพราะนางมาลีเนี่ย เอ่อเป็นห่วงลูก เมื่อแม่ได้กินลูกยังไม่ได้กิน ลูกมีสุข แม่มีสุขลูกยังมีทุกข์ แม่ไม่มีสุข ขอให้ลูกมาได้กินอยู่ด้วย ให้ได้เห็นลูกให้ลูกมาอยู่ใกล้แล้ว นางมาลีจะดีใจ นางมาลีจะกินจะนอนหลับ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายตำรวจก็ไปจับเอาเศรษฐีหนึ่งชื่อโพคา โดยนางมาลี เเล่าความทุกข์ของนางให้ฟัง ว่านายมนัสนั่นเป็น ลูกคนน้องของนายมณี แก่อ่อนกันคนละสี่ห้านาทีเท่านั้นเพราะเป็นลูกฝาแฝด นะ ทีนี้ว่าลูกเศรษฐีนั่นตามนายมนัส ตอนนั้นนายมณีไม่อยู่ไปหายาตาบอดมาให้แม่ ทีนี้นางบอกว่าให้ส่งเสียเมื่อก็ตามมาแล้ว พอขาดคำนั้นแหละ ลูกชายจะทำยังไงนางไม่รู้แล้ว คืนนั้นนางนอนนางก็ต้องมานอนในป่าเมื่อตื่นขึ้น จึงได้รู้ว่าไม่ใช่ที่เรือน นางมาลีจึงนึกว่าเศรษฐีคงจะพยาบาท เพราะนางมาลีได้รับคำได้รับทราบจากคำพูดของชาวบ้าน ว่าชีวิตของคนแปดบาท เออ เศรษฐีพูดว่าชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นแปดบาท ก็หมายความว่าเศรษฐีนั้นจะซื้อลูกกระสุนแปดบาท มายิงนายมนัส และจะเอานางมาลีมาทิ้งซะในป่าเข้าใจว่าอย่างนั้น ทางตำรวจจึงได้ไปเอาตัวเศรษฐีมา ลูกสาวเมียของนายมนัสไม่อยู่จะหายหน้าสาบสูญไปไหนไม่ทราบ จะมีเรื่องอย่างไรขึ้นก็ไม่แน่นอน เศรษฐีเพียงแต่ได้ให้การว่าลูกสาวตามผัวมาแล้ว คิดโกรธจริงแต่ไม่ได้ประทุษร้ายนางมาลีหรือไม่ได้คิดฆ่านายนายมนัส พูดจริงเพียงแต่คำพูดเท่านั้น ชื่ออะไรนะ โพคาไม่ใช่ ผู้หญิงอะ ชื่อมาลีพะยะค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่ จะรุ่นราวคราวเดียวกับสมเด็จพระราชินี มีรูปร่างสวยไหม ขาวพะยะค่ะหน้าตาสวยมากเสียจะเป็นคนตาบอดและยากจนเท่านั้น ก็ดูมันรูปร่างนะไม่แก่ไม่เท่าอะไรนะ อยู่บ้านไหนนะ บ้านไปจันทคาม เออบ้านไปจันทคาม เออ ขอให้เอานางมาลีนี้นะ มาไว้ในกรม และจัดเป็น สถานพิเศษ ให้นางอยู่ และวันหนึ่งเราจะเสด็จไป โปรดปรานเยี่ยมเยือน คนจนคนหน่อยเพลียเสียตา ไปนะพระนางไป ถ้าหากพระองค์ เสด็จไป แล้วทางบ้านเมืองจะมีความภาคภูมิไปยะค่ะ ว่าพระมหาราชาธิราชเจ้าผู้ทรงธรรมอันประเสริฐ ได้เสด็จไปเยี่ยมเยือนหรือโปรดปรานกับคนหน่อยเพลียเสียตา ทำให้พวกทุพพลภาพเข็นใจดีใจ จะมีอายุเพิ่มขึ้นมากพะยะค่ะดีแล้วจะกราบลาไปจัดตามพระราชรับสั่งสั่งให้นางมาลีมาอยู่ที่กรม ในพระนครหลวงเลยพะยะค่ะแล้วก็เศรษฐีนั้นน่ะก็ขอให้คุมตัวไว้ก่อน นะแต่อย่าไปลงโทษก่อน เมื่อไม่ได้ความจริงว่าเขาคิดประทุษร้ายต่อ นายมนัสหรือนางมาลีพะยะค่ะ จะกราบลาตามพระราชกระแสรับสั่ง นางมาลี พระนางเจ้าไม่เข้าใจในเรื่องพัว ว่าทูลหัวจะอย่างไรในเรื่องนี้ องค์พระทองเท้าแต่ทองเรื่องนางมาลีจะตั้งบุรีกระจายกว่า มีปัญหายืดยาว